สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีดูจิ้งหรีดว่าไข่เต็มที่จับได้หรือยังนะครับ ท่านผู้ชมสังเกต สังเกตดูตัวนี้นะครับเนี่ยตัวที่นิ้ว นิ้วผมชี้ตัวนี้ครับ เนี่ย ลักษณะแบบนี้แสดงว่าเขาไข่เต็มที่แล้วครับ ไข่เต็มที่สังเกตดูที่ก้นกับปีกครับ ก้นเขาจะยาวเลยกว่าปีกออกไป แบบนี้ก็แสดงว่าเขาเต็มที่แล้วครับ เต็มที่ไข่ได้แล้วครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ นี่นี่นี่ครับตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ครับนี่ นี่ครับ นี่นี่นี่ลักษณะแบบนี้ครับแสดงว่าได้แล้วครับเนี่ย แล้ว ตัวที่ปีกหยักๆตัวนี้คือตัวผู้นะครับ นี่ตัวผู้ นี่ครับอย่างอย่างตัวนี้ยังไม่ทันได้ครับเนี่ย เนี่ยครับเนี่ยตัวตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่ทันได้ครับ เพราะว่าท้องเขายังไม่ทันแก่เท่าไหร่ครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม ลักษณะขนาดนี้ยังไม่ทันได้ครับเนี่ย ยังไม่ทันดีเท่าไหร่ครับเพราะว่า แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาวนะครับมันจะเอา จะเอาเราจะเอาเสมอเปี้ยเลยก็เป็นไปไม่ได้ครับ นี่ครับลักษณะ ลักษณะเอาตามนี้เลยครับนี่นี่นี่ขนาดนี้ครับ ถ้าได้ถ้าได้แบบนี้ก็แสดงว่า เต็มที่เลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมสังเกตดูว่าหรือ ท่านผู้ชมที่ยังเลี้ยงใหม่ก็สังเกตดูเลยว่า เขา เขานั่นประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็จับได้เลยครับ เพราะว่าหน้าหนาวเรารอไม่ได้ครับ เนี่ยรุ่นนี้ผมเลี้ยงมาเกือบสองเดือนแล้วครับ เลี้ยงมาเกือบสองเดือนแล้วยังไม่ทันโตเลยครับ ครับ หากท่านผู้ชม สนใจหรือข้องใจอะไรก็ ทักหรือคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบคอมเมนต์ครับ หรือว่า หากชอบวิธีการเลี้ยงหรือ สนใจการเลี้ยง ก็กดติดตาม และกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ